สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่อุ่นใจนะคะ วันนี้เรามากับธีมเหมียวตัวนี้มีอะไรจะบอกนะคะ ซึ่งนิทานในวันนี้แน่นอนก็ต้องเป็นธีมที่เกี่ยวกับแมวเหมียวนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อุ่นใจจะเอานิทานเรื่อง ten Cats มาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวแมวเหมียวสิบตัว เขียนโดยนักเขียนชาวอังกฤษนะคะ ชื่อว่าเอมิลี่กราเวตนั่นเองนะคะ ถึงนิทานจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าพี่อุ่นใจได้เรียบเรียงเป็นภาษาไทย แล้วก็จะเล่าให้น้องๆฟังเป็นภาษาไทยนะคะ หลังจากจบนิทานแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรม DIY ที่เกี่ยวกับครอบครัวแมวเหมียวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปดูกันเลย แมวเหมียวสิบตัว โดย เอมิลี่ กาเวต อืม มีสีเยอะแยะเลย เจ้าแมวเหมียวกำลังจะทำอะไรนะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆลองมาดูสิคะ ว่ามีสีไหนในหน้านี้บ้าง ไหนสีนี้สีอะไรเอ่ย สีแดงนั่นเอง สีนี้ล่ะ สีเหลืองใช่ไหมคะ สีนี้ล่ะ สีฟ้า อ่า เจ้าแมวเหมียวกำลังจะเล่นสีกันหรือเปล่านะ อืม จริงด้วย มีกระป๋องสีเรียงอยู่สามสีเหมือนเมื่อกี้เลย ครอบครัวแมวเหมียวสิบตัว เรามาลองนับกันนะ ว่ามีครบสิบตัวจริงหรือเปล่า โดยเริ่มตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แมวเหมียวสิบตัว มีแมวสีขาวหนึ่งตัว ไหนเด็กๆดูซิว่าแมวสีขาวหนึ่งตัวอยู่ที่ไหน หน้านี้มีไหมนะ อืม ดูแล้วไม่น่าใช่แมวสีขาว ไหนลองมาดูหน้านี้สิ อ่า นี่ไงล่ะ แมวเหมียวสีขาวหนึ่งตัว ต่อมาเรามาดูแมวสีดำสองตัว อ่า แมวสีดำสองตัว พี่อุ่นใจเห็นแล้ว ตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่หน้าซ้ายหนึ่งตัว เราเหลืออีกหนึ่งตัว เด็กๆดูซิว่าแมวสีดำอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนนะ ตัวนี้หรือเปล่า ใช่แล้ว แมวสีดำสองตัว อ่า เจ้าแมวเหมียวกำลังเล่นสนุกสนานกันตรงกระป๋องสีเนาะ กำลังจะทำอะไรกันนะ ต่อมา แมวลายสลิดสามตัว แมวลายสลิดนะคะ จะมีลักษณะเป็นขนเส้นๆแบบนี้นะคะ ผสมกับสีอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เราหาเจอแล้วหนึ่งตัวใช่ไหม เขาให้หาสามตัว เด็กๆลองมาดูนะ ว่าอีกสองตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า ตัวนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง ตัวที่สามเราอยู่ที่ไหน นี่หรือเปล่า ใช่แล้ว แมวลายสลิดสามตัว หนึ่ง สอง สาม ต่อมา แมวลายแต้มสี่ตัว แมวลายแต้มจะมีลักษณะเป็นแต้มสีสีกลมๆแบบนี้นะคะ เราลองมาหากันดูซิว่าแมวลายแต้มสี่ตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า หน้าซ้ายก็จะมีตัวนี้ หนึ่ง ตัวนี้มีแต้มที่ดวงตา เป็นตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามเป็นแมวสามสี และตัวที่สี่น่าจะอยู่หน้านี้เนาะ อ่า ครบสี่ตัวไหมคะ ครบสี่ตัวเนาะ แมวลายแต้มสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เจ้าแมวเริ่มเปิดกระป๋องสีแล้ว กำลังจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า ต่อมา แมวห้าตัวที่มีลายจุดสีแดง อ่า เจ้าแมวเหมียวเริ่มเล่นสีกระป๋องกันแล้ว ดูซิมีแมวตัวไหนที่มีลายจุดสีแดงกันบ้าง อ่า เด็กๆลองสังเกตหน้าซ้ายมือกัน เรามีแมวที่มีจุดสีแดงกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า แมวที่มีลายจุดสีแดงห้าตัวนั่นเอง เจ้าแมวเริ่มเล่นสีแล้ว ต่อไปจะเป็นสีอะไรนะ อ๋อ เป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ เรามาหาแมวหกตัวที่มีลายจุดสีเหลืองกันค่ะ ไหนดูซิว่าหน้าซ้ายมีแมวตัวไหนบ้างที่มีลายจุดสีเหลือง ตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า และตัวที่หก ตัวใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะ เมื่อกี้สีแดง ตอนนี้สีเหลือง ต่อไปเป็นสีอะไรนะ สีอะไรนะ ใช่แล้วเจ้าแมวเริ่มเล่นสีกระป๋องสีฟ้ากันแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาหาแมวเหมียวที่มีรอยเปื้อนสีฟ้าเจ็ดตัว รอยเปื้อนสีฟ้าเจ็ดตัว มาดูหน้าฝั่งนี้ก่อนเนาะ มีตัวไหนบ้าง อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก และตัวที่เจ็ด ครบไหมเจ็ดตัวที่มีรอยเปื้อนสีฟ้า อ่ากระป๋องเปิดครบสามสีแล้วต่อไปจะเป็นสีอะไรนะเด็กๆลองมาดูไปพร้อมๆกันเลย โอ้ เมื่อสีแดงผสมกับสีเหลือง เราก็จะได้สีส้ม เรามาดูกันสิว่าแมวแปดตัวที่มีรอยเปื้อนสีส้มมีกี่ตัวบ้าง เขามีแปดตัวใช่ไหมคะ เรามาหาไปพร้อมๆกันนะ อ่า มาดูหน้าฝั่งนี้กันก่อน อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด และตัวที่แปด อ่า รอบนี้สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้ม ต่อไปเป็นสีอะไรผสมกับสีอะไรนะ ว้าว เจ้าแมวเหมียวเล่นกันวุ่นวายจนได้เป็นสีเขียว สีเขียวมาจากสีฟ้ากับสีเหลืองผสมกันนะคะ จนกลายเป็นสีเขียว มีแมวเก้าตัวที่มีรอยเปรอะสีเขียว เรามาหากันนะ เรามานับไปด้วยกันว่าแมวเก้าตัวมีตัวไหนบ้าง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด และตัวที่เก้า มีหนึ่งตัวนะ ที่ไม่มีรอยเปื้อนสีเขียว ดูสิ มีความวุ่นวายเต็มไปหมดเลย สีผสมกันจนมองไม่ออกแล้วว่าตัวไหนเปื้อนสีอะไรบ้าง เลยมีแมวทั้งหมดสิบตัวที่เต็มไปด้วยสีสันมากมายนั่นเองนะคะ เรามานับจำนวนแมวกันอีกรอบว่ายังอยู่ครบสิบตัวจริงหรือเปล่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า และตัวที่สิบนั่นเอง เล่นกันจนสีเปื้อนอย่างนี้ ต่อไปเราทำอะไรนะ เจ้าแมวเหมียวจะทำอะไรนะ พอเล่นจนเสร็จ เจ้าแมว เจ้าแม่แมวสีขาวก็พาเด็กๆไปอาบน้ำ จนตัวสะอาดหอมฉุย แล้วก็เช็ดตัว ตัวกลับมาหอมสะอาดเหมือนเดิมนะคะ อืม สีสันผสมกันมากมายจนได้เป็นสีต่างๆ เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่อง Ten Cats นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกแล้วก็รู้สึกวุ่นวายไปกับเจ้าแมวทั้ง สิบ ตัวเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม DIY กับพี่อิ่มเอมกันต่อกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อิ่มเอม วันนี้จะพาน้องๆมาทำกิจกรรมครอบครัวแมวเหมียว ซึ่งจะพาน้องๆทำตุ๊กตาน่ารักแบบนี้เลย เป็นไงล่ะ น่ารักไหม อยากรู้แล้วล่ะสิว่าทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทำกิจกรรมครอบครัวแมวเหมียว อย่างแรกนะคะก็คือกระดาษที่พี่อิ่มเอมได้ทำเป็นเทมเพลตเตรียมไว้ให้ กรรไกร กาวแท่ง แล้วก็สีตกแต่งค่ะ สีสามารถใช้ทางได้สีชอล์กสีไม้หรือสีที่น้องๆต้องการได้เลย มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกพี่อิ่มเอมก็จะระบายสีแมวทั้งสิบตัว โดยพี่อิ่มเอมจะระบายตามตัวการ์ตูนที่น้องๆได้ฟังไปเมื่อกี้ แต่น้องๆอยากจะระบายสีตามที่น้องๆชอบก็สามารถทำได้เลย มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว พี่เอ็มระบายสีแมวเหมียวครบทั้งสิบตัวแล้ว แต่ละตัวเนี่ยลายไม่เหมือนกันเลย ไหนมานับกันซิว่าครบสิบตัวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบสิบตัวเลย ต่อไปจะเป็นการตัดกระดาษถ้าน้องๆยังไม่สามารถตัดกระดาษเองได้ สามารถให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยในขั้นตอนนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มตัดกันเลย โดยเราจะตัดสี่เหลี่ยมอันนี้และน้องแมวตัดออกมาให้ครบทั้งหมดสิบชุดเลย มาเริ่มตัดกันเลย โอเค เราก็ได้ทำการตัดทั้งสี่เหลี่ยม แล้วก็น้องแมวทั้งสิบตัวครบแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทำการติดไปบนนิ้วของเรานั่นเอง โดยเราจะใช้กระดาษสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะ แปะตัวน้องแมวเหมียวลงไปเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้กาวที่พี่ๆได้ทำการเตรียมไว้ให้เนาะ ทาไปตรงด้านหลังของน้องแมวเลย นี่นะคะ ทำแบบนี้นะ ทาปั๊บ พอเราทำการทาเสร็จแล้ว พลิกตัวน้องแมวออกมา เราก็แปะ แปะบนนี้เลย พี่เอ็มแนะนำว่าให้แปะไว้บริเวณริมๆหน่อยนะ เพราะเราจะเหลือพื้นที่อีกนิดนึงนะคะ ไว้สำหรับการ วนเป็นวงกลมเพื่อที่จะ หมุนรอบให้เป็นวงแหวนนั่นเอง แล้วแหวนตรงนี้นะ เราก็จะนำมา ติดไว้ด้านหลังแบบนี้ เห็นไหม อ่ะ เอาไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว แมวทั้งหมดสิบตัว พี่เอ็มทำการแปะวงแหวนไว้ข้างหลังทั้งหมดแล้ว เรามาใส่บนนิ้วกันเลย เดี๋ยวพี่เอ็มจะใส่ภายใน สาม สอง หนึ่ง ชวิง นี่ ครอบครัวกิจกรรมครอบครัวแมวเหมียวสิบตัวเสร็จแล้ว น้องๆก็จะได้ตุ๊กตาแมวเหมียวบนนิ้วน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย เอาไปนับเลขเล่นๆได้ รวมถึงเราก็ได้ฝึกสังเกตด้วยว่าการระบายสีแมวแต่ละตัวมีลักษณะแตกต่างกันยังไงไหนเรามาลองเล่นกันซิว่าเล่นยังไง อย่างในนิทาน ขอเจ้าแมว ตัวที่มีลายสลิด ตัวไหนลายสลิดบ้างไหนดูซิไหน นี่ไงสองตัวนี้มีลายสลิด แล้วก็เอามาเล่น นี่สองตัว มีกี่ตัวนับสิหนึ่ง สอง สองตัว ไหนแมวตัวไหน มีปาน ตัวไหนมีปานบ้างนะ มีตัวนี้ มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ สามตัว นับสิหนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็มาเล่นอย่างนี้ หรือน้องๆจะเอาไปเล่นเป็นบทละครบทพูดก็ได้ อย่างเช่น ไหนวันนี้เด็กๆมีอะไรมากินบ้าง <laughs> แล้วก็มาเล่นเป็นบทละครกันได้นะ โอเค หวังว่าน้องๆจะชอบนะคะ เอาไปเล่นให้สนุกกันเลย วันนี้พี่ๆแมวเหมียว ครอบครัวแมวเหมียวทั้งสิบตัว พี่เอ็มแล้วก็พี่อุ่นใจ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย